บีเมื่อวานพ่อได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลภูมิพล หมอนัดไปตรวจอัลตราซาวด์กับให้วิ่งบนสายพานเพื่อดูการทำงานของหัวใจ ก็ปรากฏว่าอัลตราซาวด์แล้วก็เห็นไม่ชัดเจน แล้วก็วิ่งบนสายพานก็ทำไม่ได้ตามเป้า คือก็ตั้งเวลาไว้ห้านาที วิ่งไปสักสามนาทีก็รู้สึกเหนื่อยต้องหยุด หมอก็เลยนัดให้ไปนอนโรงพยาบาล สองสาม วัน วันที่หนึ่งเมษาเพื่อฉีดสีเข้าตรวจเส้นเลือดหัวใจ หมอสงสัยว่าเส้นเลือดหัวใจอาจจะตีบ ถ้าฉีดสีแล้วเหมือนครั้งแรก ถ้ามีเส้นเลือดหัวใจตีบก็จะต้องทำการบอลลูนหัวใจ หรืออาจจะทำการบายพาสหรือว่าผ่าผ่าหัวใจ ถ้าถ้าบอลลูนไม่ได้ก็ต้องผ่าผ่าผ่าหัวใจเรียกว่าบายพาส ซึ่งหมอเขานัดวันที่หนึ่งเมษาตอนเช้า บีก็ต้องลางานหนึ่งวัน เพราะว่าเขาต้องใช้บัตรสำเนาบัตรประชาชนของพ่อสามชุด แล้วก็ของบีสามชุดสำเนาบัตรประชาชน ที่พ่อได้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ วันที่หนึ่งเมษาลางานหนึ่งวันนะลูก เพราะว่าหมอสงสัยว่าเส้นเลือดเส้นเลือดหัวใจจะตีบเหมือนครั้งแรก ก็เลยนัดให้ไปนอนวันที่หนึ่งวันพุธ บีก็ลางานหนึ่งวันนะลูก อืม แล้วก็แอร์รถนี่พ่อยังไม่ได้ทำเลย บีบีถามไผ่ว่าวันไหนมีเวลาก็ช่วยพาพ่อไปทำทีเพราะพ่อไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับแอร์รถ เดี๋ยวมันจะโดนย้อมแมว ถามไผ่ว่าวันไหนพอมีเวลา วันอาทิตย์ก็ได้วันอาทิตย์ร้านบีฟิกมันเปิดทุกวัน ไปถามมาแล้วมันเปิดทำงานทุกวัน ตรวจแอร์ได้ เติมน้ำยาแอร์ซ่อมแอร์ได้นะลูกนะ ฝากบอกไผ่ว่าวันไหนมีเวลาก็ช่วยพาพ่อไปที เพราะพ่อไม่รู้เรื่องแอร์เรื่องอะไร ไปเดี๋ยวมันจะย้อมแมวเอา โอเคนะลูก เดี๋ยวจะส่งไอ้รูปไปให้ รูปไอ้รายละเอียดของวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งเมษาว่าใช้อะไรบ้างนะลูกนะโอเคนะลูกแค่นี้ก่อนลูก